ปี 2568 นะคะ เป็นปีที่มีดาวขยับย้ายหลายดวง รวมทั้งดาวที่สัมพันธ์กับเรื่องเงินทองของชาวพิจิกนะคะ จะมีทิศทางอย่างไรบ้างนะ คลิปนี้เราไปโฟกัสกันที่เรื่องงานและเรื่องเงินของชาวพิจิกในปี 68 นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่วง 4 เดือนแรกของปี 68 นะคะ มกราคมถึงเมษายน ดวงดาวใหญ่ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่มีการขยับย้าย รวมไปถึงดาวพฤหัสซึ่งเป็นตัวแทนเรื่องเงินของชาวพิจิก ยังคงอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเล็งลัคนานะคะ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวตน ส่งผลกับเรื่องเงินทองนะคะ ยังคงเกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องของ หุ้นส่วนนะคะ เพศตรงข้ามคู่ครองนะ หรือว่าเรื่องการงานการค้าต่างๆ ในช่วงแรกของปีนะก็อาจจะมีการเดินโคจรถอยหลังวกวนอยู่ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เงินทองนะคะยังคงหาได้จากเรื่องแวดวงลูกค้าเก่าๆเดิมๆนะคะ การทำมาหากินในธุรกิจเดิมๆอยู่นะ เนื่องจากดาวพฤหัสยังไม่โคจรเดินหน้าก็ส่งผลกับเงินทองที่เก็บเกี่ยวได้จากผลงานเก่าเดิมนะคะ อะไรที่เป็นเชิงเรื่องราวในอดีตนะ หรือว่าเรื่องของความคิดไอเดียในเชิงนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ การนำผลงานกลับมาปรับปรุงนะคะ หรือว่าการนำสิ่งเก่ามาต่อยอดนะ ช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะ เอามาดัดแปลงทำใหม่เป็นเชิงการเงินการทองนะคะ ประกอบกับดาวตัวตนยังคงโคจรวกวนอยู่ในภพสุภะนะ ดังนั้นการ ความเจริญก้าวหน้าความหวังหรืออะไรที่เป็นเชิงเดินหน้าเนี่ย มันก็จะมีลักษณะยึกยักไปด้วยนะ ดังนั้นใครที่กำลังจะมองหาความก้าวหน้าทางการงานนะคะ หรือว่าความคืบหน้าในชีวิต หรือไปมีความหวังกับเรื่องใหม่ๆ มันก็ยังมีลักษณะที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจน เป็นช่วงที่บางท่านก็จะอยู่ในสภาวะที่ลองผิดลองถูกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการสอบนะคะ อยู่ในช่วงต้องพยายามมากขึ้นนะ เนื่องจากดาวตัวตนไปโคจรผิดปกติอยู่ในภพสุภะนะคะ ก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้ เรื่องความก้าวหน้าความเจริญนะคะ หมายถึงการที่จะต้องแอคทีฟตัวเองมากขึ้นด้วยนะ เนื่องจากมีปัจจัยหลายส่วนนะ ทำให้เราจะต้องอยู่ท่ามกลางสภาวะที่ขยันขันแข็งพลิกแพลงดัดแปลงมากกว่าเดิมนะคะ เรื่องบางอย่างที่เป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ก็จะต้องลงทุนนะ หรือว่ายังคงไม่เห็นผลอย่างชัดเจนก็ส่งผลให้เราต้องพยายามอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลเรื่องของตัวตนของชาวพิจิกด้วย เนื่องจากดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอรินะ เป็นช่วงที่ เราเองก็จะมีความรู้สึกผันผวนด้วยเหมือนกัน บางทีก็จะรู้สึก ไม่ค่อยคึกคักหรือว่ามีเรี่ยวแรงนะ หรือบางทีคิดอ่านอะไร บางทีก็รู้สึกว่าท้อแท้เบื่อเซ็งได้ง่ายนะ มันเป็นช่วงผันผวนที่สัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ชีวิตก็จะมีลักษณะทิศทางเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไป เนื่องจากดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูก็โคจรย้ายพร้อมๆกันในเดือนพฤษภาคมนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะซึ่งจากเดิมก็จะอยู่เล็งลัคนานะคะก็เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนมรณะและดาวเสาร์นะคะก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสอีกทีหนึ่งนะสำหรับดาวคู่นี้นะคะก็บ่งบอกถึงเรื่องเปลี่ยนแปลงนะคะปฏิรูปนะหรือว่า เรื่องช่องทางทางการเงินของชาวพิจิกก็จะมีลักษณะวิวัฒนาการไปนะกับเรื่องหาเงินต่างๆนะเรียกว่า อะไรเดิมๆเก่าๆมันก็อาจจะฝืดเคืองหายากนะหรือว่าทำแล้วมันไม่ work ก็จำเป็นที่จะต้องมีช่องทางหรือริเริ่มสิ่งใหม่นะคะการเปลี่ยนแปลงเรื่องช่องทางการหาเงินได้นะก็หมายถึงเปลี่ยนงานก็ได้นะคะหรือว่า พลิกแพลงดัดแปลงแวดวงทางการงานพัฒนาความสามารถไปในแวดวงอื่นๆนะหรือว่าบางท่านก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานอดิเรกงานเสริมความสนใจพิเศษนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงความสามารถส่วนตัวนะสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามามีบทบาทในเชิงหาเงินมากขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะเป็นดาวเรื่องแวดวงสังคมนะไปอยู่ในเรือนของสิ่งเหล่านี้นะคะใครที่ทำงานหน่วยงานองค์กรนะคะเป็นไปได้มากว่าคุณจะมีการโยกย้ายนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อนร่วมงานนะการปฏิรูปในองค์กรนะคะส่งผลให้ปรับตัวนะหรือเปลี่ยนแปลงในเชิงเพื่อนร่วมงานการเข้าร่วมสังคมต่างๆนะคะนอกจากนี้มันยังเป็นเชิงเรื่องลูกหลานบริวารได้ด้วยนะเป็นปีที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงความก้าวหน้าบุตรหลานบริวารนะคะส่งผลต่อเรื่องการใช้เงินนะเพื่อสิ่งเหล่านี้รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงกิจวัตรประจำวันการดูแลต่างๆนะคะสำหรับในเชิงการเงินนะคะพฤษภาคมไปดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนมรณะในภพเรือนนี้นะคะก็จะทำให้ดาวพฤหัสมีความเป็นพินทุบาทนะก็คือทำงานในเชิงเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรหรือว่าเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบก็ต้องระวังเพราะบางทีมันก็จะมีกฎเกณฑ์ความยุ่งยากหรือการปรับตัวมากนะสำหรับเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะ ดาวพฤหัสยังหมายถึงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะเป็นปีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าหากรอคอยความหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะเป็นปีที่ต้องพยายามมากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเป็นความหมายเชิงเดินทางไกลได้นะคะหาเงินจากเรื่องเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เรื่องของมรณะก็คือมรดกสินทรัพย์มาเกี่ยวข้องทางการเงินก็คือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทำงานกับ พันธุมากขึ้นนะก็คือเรื่องบ้านช่องเครือญาตินะคะชีวิตก็จะไปปักหลักอยู่กับเรื่องพันธุมากหน่อยเนื่องจากดาวราหูเป็นเจ้าเรือนนี้และมีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะหมายถึงการไปเกี่ยวข้องกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะหรือเรื่องแวดวงยานยนต์นะก็คือเป็นไปในเชิงธุรกิจการค้าความสนใจนะคะซึ่งดาวราหูก็จะอยู่ในภพเรือนนี้ไป1ปีครึ่งสำหรับชาวพิจิก ดาวมฤตยูนะคะยังคงเล็งลัคนาชาวพิจิกต่อเนื่องไปนะคะโดยดาวมฤตยูอยู่ยาวนานนะคะส่งผลกับเรื่องการคบหาความสัมพันธ์นะเป็นเชิงบวกได้สำหรับการคบหาทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะความสัมพันธ์ที่ว่านี้อาจจะหมายถึงทางสังคมก็ได้ธุรกิจการงานหรือจะเป็นเชิง คบหาความรักก็ได้นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องราวในเชิงเหล่านี้แล้วดีนะ แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นดาวผันผวนนะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะพลิกผันได้ง่ายนะ กินความหมายรวมไปถึงเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวพิจิกในปี 68 นะก็คือเรื่องการคบหานะคะ เรื่องสังคมแวดวง การร่วมมือร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะ เพราะว่ามีดาวเสาร์นะคะไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะ ซึ่งเป็นจังหวะในเชิงลงทุนนะคะ การริเริ่มโครงการใหม่สิ่งใหม่นะ ซึ่งมันเป็นดาวคู่ผันผวนนะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่การลงทุน การใช้เงิน การต่อยอดนะใช้วิจารณญาณให้มากนะคะ การคบหาคนนะคะส่งผลกับชีวิตของชาวพิจิกในปี 68 นะเรียกว่าถ้าคบหากลุ่มเพื่อนที่ดีนะคะ คนจริงใจก็นำพาไปสู่ความสำเร็จรับผลทางการเงินได้ในขณะเดียวกันหากคบหา ผิดจังหวะนะหรือไปเจอคนหลอกลวงเจอคนที่หวังผลประโยชน์ก็จะเสียเงินได้ด้วยเช่นกันนะเพราะว่าปัจจัยในเชิงดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนมรณะมันก็คือเรื่อง รายจ่ายได้เหมือนกันนะคะสำหรับดาวเรื่องเงินของชาวพิจิกนะคะก็จะมีลักษณะการโคจรแบบรายปีนะในปีไหนที่เข้าสู่ภพเรือนดีก็ดียาวๆไปนะยิ่งถ้ามีกำลังทางดวงดาวที่ดีนะคะก็ส่งผลกับความเสถียรนะเรื่องเงินทองในขณะที่ปีไหนไปอยู่ในภพเรือนก้ำกึ่งนะมันก็จะเป็นเชิง มีทั้งจุดที่ดีและจุดที่ต้องระวังนะอย่างเช่นในปี 68 ที่จะถึงนี้นะคะ หากมองในมุมบวกนะในเชิงโชคลาภนะคะก็ถือว่ามีเป็นโชคลาภลูกย่อยมาบ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวการเงินและดาวปุตตะนะคะเข้าสู่ภพเรือนของดาวพุธนะและส่วนหนึ่งดาวพุธก็คือดาวรับผลของชาวพิจิกนั่นเองนะคะ รับผลมักจะได้จากเรื่องสื่อสารนะคะไม่ว่าจะใช้คำพูดอ่านเขียนการติดต่อประสานงานนะหรือแม้แต่เรื่องชีวิตการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลเอกสารต่างๆนะส่งผลดีนะคะเงินทองมีลักษณะจุดทำกำไรหรือว่า จุดเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แบบเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆนะเรียกว่าอาจจะมีโชคลาภในเชิงลูกย่อยบ่อยขึ้นในปี 68 นะคะติดต่อทางไกลค่อนข้างโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะคะหรือว่าขายของกับคนที่อยู่ไกลนะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างแดนนะคะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องธุรกิจประเภทมรณะนะคะก็คือสุขภาพหยูกยาความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการแปรรูปแปรสภาพต่างๆนะอาจจะส่งผลดีโดดเด่นในปี 68 นี้ในตามความหมายภพเรือนนะคะ ประโยชน์บางอย่างเกิดขึ้นจากการจบวาระจบสัญญานะคะบางท่านได้เป็นเงินชดเชยเงินก้อนนะหรืออะไรที่เป็นเชิง จบวาระนะไปต่อไม่ได้หรือก็หยุดพักบางอย่างเพื่อไปริเริ่มสิ่งใหม่นะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้กับชาวพิจิกนะเด่นชัดในช่วงพฤษภาคมไปนะคะ สำหรับดาวแต่ละดวงนะคะดาวพฤหัสโคจรในแต่ละภพเรือน1ปีนะคะดาวราหู1ปีครึ่งนะคะและดาวเสาร์ของชาวพิจิกนะคะอยู่ในภพเรือนปุตตะก็คือเรื่องลูกหลานบริวารการลงทุนการได้เริ่มสิ่งใหม่ไป2ปีครึ่งนะบ่งบอกถึงการ มี plan นะคะ มีความหวังใหม่ในอนาคตการบุกบั่นฝ่าฟันเพื่อความสำเร็จต่างๆได้ ก็ขอให้เป็นปีที่ความเปลี่ยนแปลงต่างๆมาเยือน และเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ ก็คือการมีความมั่นคงความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ สิ่งใดที่ผิดหวังนะคะ หรือยังไม่สมดังตั้งใจในปี 67 ก็ขอให้ไปสำลิดผลในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวของชาวพิจิกในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ